เมื่อแฟนสาวนอกใจไม่กลับบ้าน พระเอกเลยตรอมใจหนัก เห็นหน้าแม่สะใภ้เป็นหน้าของแฟน เลยทำให้เกิดเรื่องความรักลูกเขยกับแม่สะใภ้ขึ้นมา หนังจะเป็นยังไงต่อ ก่อนจะไปฟังนะครับ ให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วเราไปเริ่มกันเลย คำเตือนคลิปนี้ไม่มีภาพโป๊เปลือยหรือภาพอนาจารแต่อย่างใดสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เริ่มเรื่องนะครับ พระเอกได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของแฟน ซึ่งในบ้านมีแม่ของแฟนอยู่ด้วย หลังจากที่พระเอกย้ายเข้ามาอยู่เสร็จ ไม่ทันไรก็ชวนแฟนสาวเข้าไปในห้อง และกำลังจะเริ่มทำภารกิจ จู่ๆแม่แฟนก็เข้ามาในห้องทำให้ทั้งสองคนตกใจมาก ภารกิจที่ทำอยู่ก็หยุดชะงักไปทันที ตกดึกแม่ได้เข้ามาบอกกับลูกๆว่า ออกไปข้างนอกหน่อยได้ไหมสัก 2-3 ชั่วโมงอ่ะ พอดีจะมีแขกมาน่ะ ทั้งสองก็เลยออกไปข้างนอก สักพักก็มีชายหนุ่มเข้ามาในบ้านเพื่อมาหาแม่ของแฟนเนาะ แน่นอนว่าอยู่2ต่อ2ก็ต้องมีอะไรทำนิดๆหน่อยๆ และหนังก็กินเวลาไป 15 นาที โอ้ยฉากนี้สนุกมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากๆเลย และหนังก็ตัดมาตอนที่พระเอกและแฟนสาวกำลังกลับเข้ามาในบ้าน พอเข้ามาในบ้านก็ได้ยินเสียงคำรามของแม่ที่ตะโกนดังมาก เสียงแบบดังมากๆ แบบร้องโวยวายเลยอะทั้งคู่อดทนไม่ไหวเลยออกจากบ้านอีกรอบหนึ่งเพิ่งเข้ามาแท้ๆแต่ก็ได้ออกจากบ้านไปอีกรอบหนึ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนางเอกเริ่มไม่กลับบ้านนะครับ ตอนนี้พระเอกเสียใจมากๆนะ เพราะว่าแฟนสาวอ่ะไม่ค่อยกลับบ้านเลย โทรหาเมื่อไหร่ก็บอกว่าติดธุระกลับบ้านไม่ได้ แต่จริงๆแล้วแฟนสาวมีผู้ชายคนอื่นอยู่ พระเอกเริ่มตรอมใจไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปดื่มนะ ดื่มหนักมาก ดื่มจนไม่มีสติ แม่เห็นพระเอกอาการไม่ค่อยดีก็เลยว่าจะเข้ามาดูซะหน่อย พอพระเอกลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละ เห็นหน้าแม่ของแฟนเป็นหน้าแฟนซะงั้น พระเอกคิดว่าเป็นแฟนสาวนะ ก็เลยบุกไปทันที และแม่ของแฟนก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร จากนั้นทั้งสองก็เกิดความรักขึ้นมา และหนังก็กินเวลาไปอีก 15 นาที ตัดภาพมาที่ตอนเช้า พระเอกตื่นขึ้นมาและตกใจมากที่แม่ของแฟนอยู่ข้างๆ แม่ของแฟนก็เลยเล่าไปว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้แม่ของแฟนเริ่มติดใจลูกเขยขึ้นมาแล้ว และแล้ววันนี้แฟนสาวก็ได้กลับมาที่บ้าน พระเอกอดใจไม่ไหวนะ เพราะคิดถึงแฟนสาวมากๆก็เลยบุกแฟนสาวทันที และหนังก็กินเวลาไปอีก 10 นาที ฉากนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้พระเอกมีความสุขมากๆเลยนะ ทุกครั้งที่แฟนอยู่บ้าน พระเอกก็จะสร้างความสุขกับแฟน แต่ถ้าวันไหนแฟนสาวไม่อยู่ พระเอกก็จะแอบไปหาแม่ของแฟน ทุกๆ ครั้งเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ และหนังก็ตัดจบลง